มีความก้าวหน้าในวงการวิทยาศาสตร์ครั้งสำคัญเมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบวิธีบีบให้ไวรัส HIV ออกจากแหล่งซ่อนตัวภายในเซลล์ของมนุษย์ได้แล้ว หนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในการรักษา HIV คือ ไวรัสสามารถแฝงตัวอยู่ในโหมดซ่อนตัวภายในเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งหมายความว่าแม้ผู้ป่วยจะกินยาไวรัส และร่างกายเป็นปกติเหมือนคนทั่วไป แต่ไวรัสก็ยังคงซ่อนตัวได้นานหลายปี และพร้อมที่จะกลับมาโจมตีอีกครั้งหากหยุดการรักษาหรือปริมาณยาในเลือดลดต่ำลง และเพราะ HIV ซ่อนตัวอยู่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันและยาต้านไวรัสไม่สามารถกำจัดมันได้อย่างสิ้นเชิง แต่ขณะนี้นักวิจัยได้ใช้เทคโนโลยี mRNA ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับที่ใช้ในวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นาและไฟเซอร์ เพื่อส่งคำสั่งพิเศษภายในฟองไขมันเข้าไปยังเซลล์ที่ติดเชื้อโดยตรง เพื่อกระตุ้นให้เซลล์เผยไวรัสออกมาทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันสามารถตรวจจับได้และวิ่งเข้าทำลาย การทดลองซ้ำหลายครั้งให้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจ อย่างไรก็ตามการบังคับให้ไวรัส HIV เผยตัวออกมายังไม่ได้เป็นการรับประกันว่าระบบภูมิคุ้มกันจะสามารถทำลายมันได้ด้วยตัวเอง แต่อาจยังคงต้องใช้ยาต้านไวรัสร่วมด้วยเพื่อกำจัดไวรัสให้หมดสิ้น การทดลองในมนุษย์ยังคงต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ โดยจำเป็นต้องมีการศึกษาในสัตว์เพิ่มเติมและตรวจสอบความปลอดภัยทางยา แต่แนวทางนี้เป็นแนวทางที่นักวิทยาศาสตร์เห็นว่ามีความหวังมากที่สุดสำหรับการบังคับให้ HIV ออกจากที่ซ่อน ผู้เชี่ยวชาญยังหวังว่าเทคโนโลยีนี้อาจถูกนำไปปรับใช้กับมะเร็งบางชนิดที่ซ่อนอยู่ในเซลล์ภูมิคุ้มกันในลักษณะคล้ายคลึงกัน แม้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่ความก้าวหน้าครั้งนี้ได้สร้างความหวังว่าสักวันหนึ่งการรักษา HIV ให้หายขาดได้จะไม่ใช่เรื่องเกินจริงอีกต่อไป